มาหาหมออีกแล้วพี่น้องเอ้ย หมอลำขวัญใจ ตั้งสีข่อยอีกแล้ว ทีมงานหมอ หาหมอไกลขนาดใดเด้มื้อนี้ เดินสายพี้ละแถวหนองบัวลำภู โพดโพยังวะ หมอลำจักรพันธ์ ขวัญใจแฟน ฟ้าวมาเด้อสำหรับคอหมอลำบัดนี้ พุ้นน่ะ ระบบแสงสีเสียง กำลังหลั่งมาครับ บ่ทันได้เต้ยดอก ฟ้าวมาเด้อ คอหมอลำพุ้นน่ะ เบิ่งนางสีข่อยมักขนาดเลย จักแม่นบ่แม่น ถืกใจเมียข่อยขนาดเลย เอ้า ดนตรีกำลังขึ้น กำลังขึ้นแล้วพี่น้อง หมอลำจักรพันธ์ คนกำลังหลั่งมาแถวหนองบัวลำภู ไปได้เดินสายมา พุ้นน่ะ อุ้มลูกผูกหมามาเต็มอยู่นี่ คักขนาดเลยเด้อ บ่แจ้งบ่เมือละมื้อนี้ ได้แจ้งแท้ละมื้อนี้ นอนอยู่กลางท่ง กลางท่ง <laughs> ท่งนา พุ้นน่ะ อุ้มลูกผูกหมาเต็มมาอยู่นี่
หน้าบูด อุ้มลูกผูกหมาหน้าบูดเลย
เอ้า บ่ทันได้เริ่มดอกพี่น้อง เพิ่นหัวกางฮ้านแล้ว บ่ทันได้จวดดอก จักหน่อยพุ้นล่ะ เอ้า เพิ่นกำลังทดสอบ กำลังนำหากระสอบกระสอบอยู่นี่ แม่ค้าก็มายุ่งมาย่างอยู่นี่ บ่ว่างานทางใดล่ะ งานวัดครับ งานวัดฉลองโบสถ์เพิ่น ผู้มาจับจองแต่หัวเว็นพู้นเด้นี่ หมอลำขวัญใจแฟน พระเอกแมน แมนจักรพันธ์ บางเว็นได้ไปถ่ายรูปเพิ่นแล้ว พาเบิ่งบรรยากาศครับผม ฟ้าวมาเด้อ คอหมอลำเด้อ ที่หนองบัวลำภู นำมาโลด มาไกลมื้อนี้ นำไฟล้อกระเทยมานี่ล่ะ คักขนาดเลย กำลังลองกลอง ลองกลองอยู่ กำลังลองกลอง พุ้นน่ะ จักเพิ่นเสียงหยังมาเสียงหยังบ่ โอ้ย โพดโพ อ่ะ ส่ำนี้พี่น้อง ฟ้าวมา ผู้ใดสินำมาก็ได้ หนองบัวลำภู มาไกล เดินสายไกลมื้อนี้ พุ้นน่ะ ลูกสาวข่อยก็มักขนาดเด้อเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว ส่ำนี้ล่ะ